สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับ Arterize เหมือนเดิมนะครับ Arterize ที่ไม่ใช่ Artas นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาครับ ก็เหมือนเดิมครับ ผมกำลังจะไปทำงานก็เล่นเกมสักหน่อยละกัน มาไปรับชมกันเลยครับ โอเค ตอนนี้ผมเป็น High Tier นะ ผมอยู่ Tier เก้า เพราะฉะนั้นผมว่าผมจะไปเล่นแนวหน้า ไปช่วยดัน ไปช่วยเปิดให้เพื่อน คันนี้ค่อนข้างมีความคล่องตัวสูงนะครับ ก็ อืม ผมคิดว่าผมน่าจะไปเล่นข้างบนได้ บัวลาด อืม ตามนั้นครับ ผมจะขึ้นไปบนภูเขา ทางนู้นน่าจะรับอยู่นะ มันเป็นที่เปิด พวกนั้นไม่ อ่า ศัตรูไม่น่าข้ามมาได้ครับ เพราะว่า แต่มันเป็นที่เปิด ข้ามมาก็โดนยิง ช้าก็ช้านะ เอ็ม เอ็กซ์ เพราะว่าผมโดนสปอต ไม่มีจอนด้วย สบาย เดี๋ยวเราไปช่วยรอเรียนดีกว่า รอเรียนสี่สิบ ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะ ใช่รอเรียนหรือเปล่าไม่รู้ เขา push hard นะฮะ ตรงลายเค ทางนี้อาจจะมีน้อย ผมโผล่ไปอาจจะเจอนะ ยิงโดนด้วย ผมต้องรีบถอยนะ ไม่งั้นผมตายแน่ ต้องรีบถอยแล้วครับ โดนยิงแน่ เขาจะไม่ยิงผม ผมโดน ผมว่าผมหลอยได้นะคนเนี้ย โอ้ ขึ้นมาตรงนี้ไม่น่าดี โดนลุมยิง เลือดผมก็น้อยแล้วด้วย เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เฮฟวี่เขาเปิด เดี๋ยวผมตาม ผมจะโดนยิงไหมเนี่ย เปลี่ยนเป็นลูกฮีทแล้วครับ ใช่ลูกฮีทด้วย นั่นแหละเอาเอาเอาเดี๋ยวลูกทองยิง พอออกไปน่าจะโดนยิงนะ หรือไม่ ออกได้ออกได้ อย่างน้อยยิงโดนนะยังยังได้อยู่ แต่เมื่อกี้เทรดไม่ค่อยดีนะ ได้ได้รับ damage มาตั้ง สี่ร้อยเจ็ดสิบ แต่ยิงไปได้แค่สี่ร้อย โดนอีกนัดเดียวผมน่าจะตายเลย เพราะงั้นผมต้องระวัง แต่ข้างหลังพวกเราแตกแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปดูข้างหลังก่อน ถ้าผมไปผมก็ตายอยู่ดี ไปไม่ได้แล้วครับ เพราะผมไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ไหนโบราณอาจจะไปอยู่ไปไปซ้อข้างหลังนั้นแล้วก็ได้ ไม่มีทางเลือกครับผมผมต้องผมต้องดันต่อ แล้วยิ่งผมอยู่คนเดียวด้วยผมน่าจะช่วยใครไม่ได้เลย อาจจะไปตายด้วยซ้ำ งั้นผมไปช่วยเพื่อนดีกว่า ผมอาจจะตายนะผมอาจจะตายนะ ยังครับ ผมยังทำ damage ได้ต่อ ถ้าเราฆ่าตัวนี้ได้เราอาจจะพลิกเกมได้ ไม่ได้ครับ หนาเกิน ไม่ได้ เล็งไม่เอ้า เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละครับ ตาย ยังยัง ชาโฟตู โหลดอยู่ ผมชน เด้ง อ่า ผมผมพยายามแล้ว ผมยิงไปได้สองพันแปดเอง โอ้ แบบเล็กอีกแล้ว tier สิบแต่แบบอย่างเล็กอะ ไปตรงไหนก็โดนหมดอะ ผมขึ้นตรงกลางไม่ได้แน่ อาจจะขึ้นได้แต่ว่าอาจจะโดน มี อืมแต่ผมไปเล่นตรงนั้นก็ได้ โชคร้ายมาก อีเบีย โดนไฟไปเจ็ดร้อย และเพิดเดินไปแล้ว เย่ ฮะ ปืนแม่นขนาดนี้ไม่โดนได้ไง งง มีเกียวอยู่ข้างหลัง มี เอฟ วี ด้วย เอฟ วี น่าจะอยู่ข้างหลัง เออสภาพ ผมอาจจะต้องไปอยู่ใกล้ๆคนหนึ่ง ไปสปอตเขาเขาจะได้ ยังได้อยู่ ตอนนี้สปอตกบหมด หมดทุกคันแล้วเดี๋ยว โอเค ไม่รู้ว่าผมจะไปเล่นตรงกลางได้ป่ะ ถ้าสองเจ็ดเจ็ดกลับไปตรงนั้นผมก็จะกลับไปตรงนู้น โดนสปอต ยิงไม่เข้าอ่ะ ทำอะไรไม่ได้อะ ถ้า ดันไปก็เจอ เอฟ วี กับกิล แล้วฝั่งนี้ก็อาจจะสนับเอ้ยเฮ้ย มี E ห้าสิบ เอ็ม สนับสนุน ทำอะไรได้ไหมเนี่ย เชี่ย โอ้ เพราะว่าเขาคิดผิดแล้วล่ะ เอส พี จี น่าจะโหลดอยู่ กี่วิไม่รู้ ไม่ได้บอก แรปเพิร์ด แรปเพิร์ดไปไหนไม่ได้ E ห้าสิบ เอ็ม อาจจะ move มาฝั่งนี้ เกมค้างปะเนี่ย ทุกคนอย่างนิ่งอ่ะ <laughs> ทุกคนอย่างนิ่งอ่ะ ไม่เงียบจัดอ่ะ โอเค สวย <laughs> อาร์ตี้แม่งดูดเลือด <laughs> หกสิบทีพีหมดหลอดอะไอ้เหี้ย เมื่อกี้ผมเห็นแม่งยิงมายิงมาดูดิเลือดเหลือสิบหกอ่ะไอ้เหี้ยโคตรเยอะอะเหลือสี่ร้อย โดนนะเนี่ย รถเยอะอะไม่ไม่ไปดีกว่า ตรงนี้มีสามคันที่ดันไม่ได้
All right.
ผมว่าผมบ้าไปหน่อยนะ อยู่ๆมาตรงนี้เฉยเลย บ้าเกินเนี่ย แบบอะดรีนาลีนหลั่งไอ้เหี้ยวิ่งไม่หยุด <laughs> วิ่งเข้าดงตีน โอ้ถ้าผมไปอยู่ตรงนู้นนะ ผมน่าจะทำ damage ได้เยอะกว่านี้ แต่ว่า เออ ช่างมาเถอะ ชนะอยู่ดี โง่เกิน แบบอะดรีนาลีนมันหลั่งไง มือใหม่ก็เงี้ย <laughs> สติแตกเหี้ยเข้าไปดงตีนเฉยเลย แต่ยังไงก็ จี จี ครับ ปิดฉากอย่างสวยงาม รอดไหม รอดเปล่า สโลดาว โดนอีกนัดหนึ่ง โอเค ตอนนี้ก็ เอาจริงๆแล้วผมทำได้ค่อนข้างแย่นะ จริงๆผมควรจะได้สัก สามพันอะอย่างต่ำ สี่พันอะกำลังดีเลยเนี่ย แต่ผมกากไง เล่นโง่ เล่นโง่ไปหน่อย โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่รับชมครับ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ